สวัสดีเพื่อนๆและเด็กๆนะครับ ช่วงนี้ก็จะเรียนออนไลน์กันสำหรับเด็กๆ ก็เลยเอาศัพท์นะศัพท์ทั่วๆไปก็เกี่ยวกับสัตว์บ้าง แล้วก็ศัพท์ทั่วๆไปนะครับ มาฟังกันเลยนะครับ เริ่มจาก bird bird นกนะฮะนกทั่วๆไปนะครับ bird nest nest รังนก รังนก crow crow กา หรืออีกานะครับ sparrow sparrow นกกระจอก นกกระจอก hawk hawk เหยี่ยว เหยี่ยว duck เป็ด goose goose ห่าน swan swan หงส์ ladybug ladybug เต่าทอง หรือแมลงเต่าทอง tick tick เห็บ หรือตัวเห็บนะครับ ant ant มด termite termite ปลวก ปลวก centipede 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 ตะขาบ ตะขาบ cricket cricket จิ้งหรีด จิ้งหรีด seal seal แมวน้ำ แมวน้ำ jellyfish jellyfish แมงกระพรุน แมงกระพรุน otter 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 นาก crab crab ปู clam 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 หอยกระปุก หอยกระปุก scallop scallop หอยพัด หอยพัด snail snail หอยทาก หอยทาก lizard lizard กิ้งก่า กิ้งก่า tadpole tadpole ลูกอ๊อด ลูกอ๊อด guitar guitar กีตาร์ คนไทยเรียกกีตาร์นะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษต้องอ่านว่า guitar guitar trumpet trumpet ก็คือ trumpet นะ banjo banjo ปันโจนะครับ music music เพลง เพลง pin pin เข็มหมุด เข็มหมุด thread thread ด้าย ด้าย หรือเส้นด้าย needle needle เข็ม เข็ม paint brush paint brush พู่กัน พู่กัน stone stone หิน หิน clay clay ดินเหนียว ดินเหนียว throw throw ขว้าง ขว้าง pass pass ส่ง ส่ง เช่นกรณีส่งของอะไรอย่างนี้นะฮะ run run วิ่ง วิ่ง hop hop กระโดดสั้นๆ กระโดดสั้นๆ jump jump กระโดด กระโดด sit sit นั่ง นั่ง lie down lie down นอนลง นอนลง raft raft แพยาง แพยาง paddle paddle พาย หรือไม้พายนะครับ rowboat rowboat เรือกรรเชียง เรือกรรเชียง cycling cycling การขี่จักรยาน การขี่จักรยาน bicycle bicycle จักรยาน จักรยาน อ่าสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆ หรือน้องๆ หรือใครก็ตามนะครับ สามารถฝึกพูดตามที่ได้แนะนำมา ถ้าหากมีอะไรผิดพลาดก็บอกกล่าวได้นะครับ แนะนำมาได้นะครับ ใต้คอมเมนต์ ถ้าเห็นว่าดีชอบก็กดติดตามให้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ